สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้า diner นี่เดี๋ยวหันไปดู เห็นไหมมีรถข้าวผ่านไปด้วย <laughs> ตอนนี้เราอยู่กับกล้อง A1 นะครับแล้วก็เลนส์ 24-70 ตัว 2 นี่เป็นไง เป็นเลนส์ตัวใหม่นะครับของ Sony นะครับ อยู่ในตระกูล G Master แล้วก็วันนี้เราจะมาถ่าย รถคันนี้เลย Benz C43 ถูกไหม AMG แล้วก็วิวข้างหลังเราเนี่ยจะเป็น diner นะครับถ้าใครผ่านมาแถวราชพฤกษ์หรือว่าพระราม 5 เนี่ยลองมาร้านนี้ได้ถ่ายรูปสวย ตอนเนี้ยเราเขาเรียกว่าอะไรเรามาถ่ายอะแสงมันหมดแล้ว แล้วเราจะต้องการภาพใช่ไหมเราก็เลยต้องหาวิธีอื่นในการเล่นก็คือเปลี่ยน background ตอนแรกเราจะถ่ายฝั่งนี้ที่มีท้องฟ้า แต่ตอนนี้ท้องฟ้ามันไม่มีแล้ว เราก็เลยเป็น ถ่ายฝั่งนี้แทน เผื่อบางที รอให้มันมืดกว่านี้ เราอาจจะเอา tube มาเล่นด้วยก็ได้ เดี๋ยวเรามาถ่ายรถกันต่อ และนี่นะครับผมก็กำลัง เล็งมุม มันจะเห็นว่ามันจะมีน้ำอยู่ข้างหน้า มันก็จะได้มุมสะท้อนที่เห็นทั้งรถทั้ง diner ใช้ระยะประมาณ 70ตอนนี้แสงก็เริ่ม drop ๆแล้วเดี๋ยวเราอาจจะต้องหาไฟมาช่วยเล่น เพราะว่ามาไม่ทันแสงจริงๆ แล้วเวลาถ่ายรถนะครับ ผมจะใช้ระยะประมาณ 50 ขึ้นไปกับ 70 แต่ก็ถ้าอยากเก็บบรรยากาศก็มุมกว้างก็ได้แต่รถมันก็จะเบี้ยวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราถ่ายรถ ให้เราเก็บ detail มันด้วยอย่าถ่ายแค่แบบตัวรถอย่างเดียว เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูครับ เฮ้ยโบกเป็นเครื่องบินเลย
ไม่ก็ทำให้รู้ว่าเป็นช่องนี้
<laughs> ตอนนี้มันยังมีแสงรบกวน
เท่เลยวะ
เดี๋ยวลองถ่ายไป ตอนนี้เราลองเอาทูบมาเล่นดู ผมก็จะเริ่มลากไฟแล้ว ผมก็จะดัน F มาแบบว่า F8 อะไรอย่างนี้เลย แล้วก็ ใช้วิธีการตั้งค่า speed shutter ให้ต่ำ แล้วก็ตั้งเวลาถ่ายเอา
อย่าผมเข้ากล้องเลยจันเต้นขอเถอะ
ทำไมอ่ะ
สภาพกูไม่พร้อม
เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนทูบเป็นสีขาวกันบ้าง ไปเลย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  ออกเลยออกเลย ดูหน่อย คราวนี้เราใส่ฟิลเตอร์ฟุ้งไปด้วย เฮ้ย 10 วิเหมือนจะนานไป อาจจะต้องลดเหลือ8ไปเลย วิ่งออกหันไปออกไปเลยนะ ไป <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็จะให้เขาทั้งคู่ได้ควงไฟนะครับ
พี่แดง
ลองดู น่าดูนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผีท่านหนึ่ง น่า โชว์ควงหน่อย เฮ้ย ก่อนมา
สมัยก่อนอยู่พัทยาเนี่ยเขาควงกระบองไฟแล้วก็เป่าฟู่
ทำไมอ่ะ เอ้ย อันนั้นมันพัทยาเหรอ
มันมีหลายที่อ่ะ
สมุยอยู่สมุย สปอนใหญ่
เฮ้ยผมเด็กยกไฟ
<laughs>
อันนี้จะตั้งอะไรยังไง
อันนี้เดี๋ยวเรา ถ่ายนิ่งๆบ้าง เราควงกันไปเยอะแล้ว
เปิดไงอ่ะ
คือเราจะปาดแค่เนี้ย
เมื่อกี้ให้เปิดให้เห็นยังอ่ะไม่มีเลยนะไฟกันใต้กระจก
ตอนนี้เรามีทูบอยู่ใต้รถอีกอันหนึ่งก็คือสีแดง
ใต้รถจริงๆก็มีปะ มี
เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนมาเป็นระยะประมาณ 24 มิลดูบ้างนะครับ หลังจากที่เราถ่ายระยะ 50 กับ 70 ไปเยอะแล้ว แล้วเราก็จะปาดไฟ 8 วิ เนี่ยฮอยืนตรงนี้ก็ได้ ปาดแล้วก็เอาออกเลย เนี่ย ปาด ออกไป ออกเลย เขาเรียกว่าเป็นแบบอย่างเวลาจะหนีออกจากบ้านก็ต้องทำแบบนี้แหละ เขาถนัด ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นมาถ่ายหน้ารถบ้าง เพราะว่าเราถ่ายข้างรถเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่มีมุมอื่นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกล้องเป็นแนวตั้ง 2 ไป ออกเลย <laughs> สุดยอดครับ เขาสู้งานน่าดูครับ เขาไม่ถอดแมสด้วย โคตรเท่
นี่ไปหน้ารถไปหลังรถเหรอหรือว่า
หลังรถ
หลัง
ให้ฮอเปิดหน้าให้หน่อย ไป นี่ นักวาดมืออาชีพ นี่ <laughs> อันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากไปถ่ายพวก รถแล้วแบบมีไฟวิ่งๆอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้ เปิด F แคบๆนะครับ อย่างผมตอนนี้ก็ใช้ F8 F10 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลาก speed shutter เอา มันก็จะได้แบบ เห็นไฟ วิ่งเห็นไฟลาก หรือว่าเราสามารถเปิด detail ของรถได้อย่างเงี้ย อย่างตามภาพที่แบบขึ้นให้ดู โอเคครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการถ่ายรูปรถแบบสั้นๆนะครับ แล้วก็รีวิวเลนส์ให้ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบฉับไวเลย แล้วก็ EP หน้าเราจะไปถ่ายอะไรกันต่อ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าข้อมูลไม่ครบหรือว่าเทคนิคไม่เพียงพอเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ารีบกันมาก แล้วก็มาถ่ายกันเล่นๆขำๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากสำหรับตอนหน้าเราจะไปถ่ายอะไรกันต่อ ฝากติดตามด้วยครับ